เอาสวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาทั้งสองหมู่และพี่น้องบ้านใกล้ชิดติดกัน นะครับที่มานะครับฟังหลองฟังลำมื้อนี้ นะครับมื้อนี้ก็ตามที่แจ้งพี่น้องได้ทราบล่วงหน้าประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับว่าเฮาสิจัดงาน นะครับ คือเลี้ยงหลวงพ่อปู่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ถึงในวันนี้วันที่สิบเอ็ดวันพุธที่สิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ หลังจากเข้า โดน นะครับ โควิดคุกคามมาเป็นระยะเวลาหลายปี เข้ากับบ่ได้มวนบ่ได้ปล่อยวางมาเป็นสองสามปี ว่าสิแห่ดอกคูณบ่หันนี่ก็บ่ได้แห่เนื่องจากทางการมันบ่ทันได้ปลดล็อก แต่ตอนนี้ก็ทางการเพิ่นก็ถือว่าปลดล็อกก็บ่ทันได้ปลดเบิดดอกนะครับแต่ก็ต้องขออนุญาตตามกฎตามระเบียบนะครับพวกผมก็ได้ทำเรื่องขออนุญาตจากท่านนายอำเภอนะครับเพิ่นก็อนุญาตให้เฮาจัดงานได้แต่ว่าก็ ขอร้องว่าอย่าให้มีเรื่องมีราวนะครับเพิ่นวางสั่นนะครับก็คือมื้อนี้นะครับผมก็จะได้ร่วมกับท่านผู้ใหญ่สมัครพูนผลนะครับผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่หมู่หนึ่งหมู่สามนะครับจะได้ตกลงกันว่าให้เฮาวันพุธที่สิบเอ็ดนี่ล่ะปีนี้เฮาจัดมหรสพมาฉลองให้คุณปู่ซานะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหลายปีนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องเฮาที่ร่วมเสียสละจตุปัจจัยนะครับคนละหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งแล้วแต่ศรัทธาพี่น้องเฮาบ่ได้บังคับนะครับก็มีท่านประธานใหญ่คือคุณพ่อเพ่งคุณแม่คำนางเถาทิพย์นะครับผมก็โทรศัพท์ประสานงานไปหาท่านอยู่ทางกรุงเทพนะครับเพิ่นก็เป็นประธานอุปถัมภ์ซอยเหลือมานะครับห้าพันบาทนะครับขอให้พ่อเพ่งแม่คำนางเถาทิพย์ของเฮาจงอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจ้าคุณปู่รักสมรักษานะครับเป็นโฮมโพโฮมไส้กับลูกหลานบ้านเฮาทั้งสองหมู่ไปโดนๆนะครับแล้วก็มี นะครับท่าน นะครับล้านพุ่นสักขาไม้นะครับคุณพุ่นสักคุณนงนุชเมืองปทุมนะครับสองร้อยบาทก็ สองพัน บาทโทษหลายๆเว่าผิด <laughs> นะครับ สองพัน บาทนะครับที่กรุงเทพนะครับเป็นคนโอนมาซอยนะครับแล้วก็ เมื่อเช้านี้นะครับคุณฉันสนกโพธิยาหรือว่ามาดามสมหมายกัน หนึ่งพัน บาทนะครับเพิ่นกับซอยคำมารับเฮาแล้วก็ท่านสสวนิวัฒน์สมบูรณ์นะครับเพิ่นให้ตัวแทนมาเมื่อเช้านี้นะครับท่านเลขาเสถียรดีแป้นมามาซอยนะครับนำปัจจัยมาซอยนะครับร่วมงานเฮาเพิ่นเฝ้าไปหลายงานเพิ่นเลยบ่ได้อยู่ในตอนนี้นะครับเพิ่นก็มาซอยเฮา สองพัน บาทนะครับแล้วก็ท่านสจสรันกสิกิจวรกุลนะครับสจโก้นะครับก็ หนึ่งพัน บาทนะครับเพิ่นซอยอุปถัมภ์มาพร้อมกันนั้นก็นะครับท่านเสียตีนะครับเรื่องสิริฟาร์มหรือว่าเรื่องสิริคอนกรีตนะครับ สามพัน บาทนะครับอยู่เมืองไทยนะครับเพิ่นก็ซอยทำบุญมานำเฮานะครับบอกบุญบอกกุศลไปหาเพิ่นนะครับแล้วเมื่อนี้นะครับในฐานะนะครับเจ้าของตำบลนะครับเมื่อนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของเฮาเพิ่นก็ได้ผมก็ได้เชิญเพิ่นมานะครับร่วมงานของเฮานะครับหรือว่ามาเปิดงาน นะครับมื้อนี้เพิ่นก็เดินทางมาแล้วนะครับให้เพิ่นพักผ่อนตามอัธยาศัยกินข้าวกินน้ำอิ่มหนำสำราญแล้วนะครับการสิเชิญเพิ่นพบกับพี่น้องว่าเท่าในตอนนี้นะครับกล่าวพบปะกับพี่น้องแต่เด็กแค่น้อยถือเป็นการเปิดงานหลังจากนั้นก็จังค่อยมวนต่อนะพี่น้องเนาะนะครับเข้าสิแสดงไปจนฮอดสี่โมงแลงนะครับเกิดกันเลยสี่โมงไปแน่เออสิบนาทีสิบห้านาทีก็บ่ได้ว่ากันแต่ว่ากันค่ำไปก็นั่นกันหมอลำก็สิเก็บของบ่แล้วง่ายห้าฝนตกมันสิยากยามมื้อแลงที่แรกว่าสิขึ้นไปเล่นอยู่ดอนปู่ตาไปปรับสถานที่ไปเบิดแล้ว นะครับรถเวทีมาหอดแต่เมื่อคืนมานอนกับผมนะครับบัดตีสี่ลุกมาสิมาเบิ่งสถานที่เสียวรถขึ้นไปบ่กล้า นะครับมันขึ้นไปบ่ได้นะครับสถานที่ดินมันมึนนะครับถามว่ารถว่ามันขั้นหน่อยๆเนาะของกับเตรียมรถนะครับ ห้าหมื่นปัดดากลงขางหนองหันพวกเห็นจังไดไปสิรับผิดชอบเนาะ เสียหายไปหลายล้านตั้งแต่รถเพิ่นก็ล้านกว่าบาทแล้วเวทีเครื่องเสียงอีกมันสิแจ็คล้านเอาบัดนี้นะครับสิริเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเฮาพบปะกับพี่น้องนะครับกราบเรียนเชิญท่านนายกจำหลัดปัตตานังนะครับเอาเสียงสวดซัวครับผมต้อนรับท่านนายกเฮาเอาเชิญท่านผู้ใหญ่สมัครเชิญท่านผู้ช่วยท่านสปตทั้งสองหมู่เอาเชิญบนเวที ครับผม นายกเพิ่นก็มาร่วมงานเฮาถือว่านะครับปีนี้นะครับพี่น้องเฮาก็ได้นายกมาดูแลนะครับบริหารนะครับพัฒนาบ้านเฮาตำบลของเฮาให้ได้เจริญรุ่งเรืองไปในอนาคตข้างหน้านะครับในโอกาสนี้บ่เป็นการเสียเวลาก็ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกกล่าวพบปะกับพี่น้องจักหน่อยหนึ่งครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
กราบนมัสการพระครู
ผมนั่งอยู่ คำครูบา
พิมลปัญญาสาร ครับ
ฟังคำ
รองเจ้าคณะอำเภอโนนศิลา กราบสักการะ ปู่ตา
อย่าไปเว้าได้
ที่เป็นที่เคารพรักที่นับถือของพี่น้องบ้านของกรุงหมู่หนึ่งหมู่สาม
ถึงแม้สถานการณ์โควิด ที่ยังยังมีการระบาดอยู่แต่ว่าทางการจะเริ่มผ่อนปลนแต่ว่าพวกเขาก็ต้อง คอยระมัดระวังกันอยู่ที่เก่านะครับ มันก็ยังมีการติดกันอยู่ พี่น้องมนุษย์กรุงครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ดเนาะที่เกิดวาตภัยเนาะ ทางการนี้ก็ ทางคณะกรรมการเลยด้วยพวก คณะ ท่านปลัดเพิ่นก็ลงประเมินทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว การที่จ่าย จ่ายเป็นเช็คให้นะครับจ่ายเป็นเช็คให้สำหรับผู้เสียหายจากการเกิดวาตภัย ซึ่ง เช็คที่ต้อง ออกให้ที่น้องเนี่ยประมาณสองร้อยใบครับก็จะได้ว่าประมาณสองร้อยกว่านะครับเพราะว่า ผมก็คิดว่าสิหลายกว่านี้นะครับ ซึ่งคาดว่า นาซี จ่ายเชียร์ไข่พวกเกินมืออื่นนะพี่น้อง อันนี้คือเรื่องความคืบหน้าเรื่องวัฒนภัย พี่น้อง ได้รับ ความเสียหายก็เพิ่นก็สิประเมินตามสภาพจริงนะครับสิ่ง ที่เกิดขึ้นก็เพราะมันเป็นภัยธรรมชาติก็บ่อยากให้เกิดนะครับแต่มันเกิดขึ้นแล้วก็ทาง ผู้บริหารทางคณะทางอบตก็บ่ทอดทิ้งพี่น้อง ซึ่งผมก็ได้ลงมาครับท่านนายอำเภอกับท่านผู้นำทั้งสองหมู่บ้านตั้งแต่มือแรกเลยนะครับ เราพยายาม ซอยเหลือเพราะว่าจะเป็นถุงยังชีพ มือ มือวันที่ซอยเหลือทุกอย่าง เรื่องหินคุก เขาไปดอนผู้ตาก็อยู่ในใจผมตลอดครับ อ่าที่หินคุกเทพไปนี่ แต่ว่าตามแผนแล้วที่ส่งไปเนี่ยคือสามนี่ที่เป็น เทคอนกรีตหมดเลยครับในแผนที่ไปครับ ที่เป็น ผ่านแล้วเนาะครับเนี่ยครับที่เป็นที่เป็นแรงน้ำที่แก้ปัญหาภัยแล้งนะครับก็เลยลงคอนกรีตหมดเลยครับเนี่ยตรงนี้เห็นว่าผ่านแล้วนะครับเนี่ย อ่า ก็เป็นหลายๆโครงการก็ได้อยู่ก็ได้เศร้าครับกับเลขา อาทิตย์ละหันก็แล้วไปหานายกพงศักดิ์ พี่น้องตำบลปอแดงอำเภอชนบทเดือดร้อนหลายถนนเส้นนั้น เส้นเราหอกโคไปมาตะก้านะครับ เป็นถนนลาดยางแต่ว่าชำรุดทรุดโทรมหลาย แลนเขาไปหานายกพงศักดิ์ นายกพงศักดิ์ฉีดเลยครับเส้นมาตะก้า เราหอกโคนี่สิบล้านมานะ เมื่อวานเนี่ยนายสั่งอบจมาเบิ่งแล้วครับ มาเบิ่งแล้ว แล้วก็เป็นหลายๆอย่างอย่างหลายอย่างครับเพราะว่าจะเป็นงานที่ผมอยู่ในแผนไว้หมดแล้วครับพี่น้อง อบตงบพ่อมาหลายแต่ว่าผมเก่งทางประสานครับทางหาขอเอา ครับอบตงบขอบัญญัติเนี่ยไม่เกินสามล้านสี่ล้านนะครับแต่ผมก็ไป ให้เป็นเรื่องของประชาคมสักโครงการนู่นนี่พี่น้องเขาเดือดร้อนก็ใส่งบอบตไปถ้าวางงบหลักๆเนี่ย ผมจะเลี้ยงหามาครับ <laughs> ครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่น้องไฟบ้านหนองกุง ไฟเส้นหนองกหมอเพิ่นแล้วครับสองร้อยต้นแจ้งจ้างป้างเพิ่นแล้วครับ จากการประสานงานของผมกับกรมทางหลวงชนบท ช่วยมาหนองกุงครับให้ล่าลายเส้นแล้วก็ส่งไปแล้วครับ ส่งไปแล้วคุยกับผอแขวงคนบอกว่า ให้เอาเข้าแผนไว้ ว่าน่าจะเกิน ว่าน่าจะเกินตุลาท่านว่าเนี่ยหรอครับบ้านหนองกุงเขาก็จะมีไฟสว่างจากหนองกหมอมาเหมือนครับ มันเจ็ดอยู่ไฟ ไฟแรงสูงที่มันเข้าไปในหน้าเพิ่นนะครับ ที่มันเข้าไปในหน้าเพิ่นเนี่ยเพราะว่าการติดหม้อ การติดหม้อไฟแสงสว่างเนี่ยมันต้องติดระหว่างกลาง ไฟก็สิออกสองข้างนี่สินะครับ อันนี้ส่วนนี้ผมก็สิ แจ้งไปทางไฟฟ้าเขาเจ้ายับเขาไฟฟ้าแรงสูงเข้ามาเพื่อสิรองรับไฟสว่างจากบ้านหนองบัวหมอบ้านหนองกรุงนะครับเนาะพี่น้อง อ่ะ คิดว่า เข้ามานี่เพื่อมาทำงานครับ ทางด้านการเมืองก็สิบ่บ่ใครบ่ใครงานปานไหนอยากมาเฮ็ดงานครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องบ้านหนองกุงวันนี้สนุกสนานครับการฟังลำเนาะวันนี้ผมเหลียวขึ้นมาเวทีผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งครับ ผมขอแนะนำนะครับ อ่า รองปลัดนะครับนายมาใหม่นะครับถึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับท่านกิติพันธ์ กิติศักดิ์ พันธุวัฒน์เนาะ เรียกพินทุวัฒน์เนี่ยหลงกันอยู่ยังเป็นโสดครับท่านเป็นรองปลัดนะครับอันนี้มาใหม่ ครับ ผมเหลียวเห็นลูกศิษย์ผมคนหนึ่งเป่าแสกนะครับ อ่าเป่าแสกที่เป่าแสกอยู่กับเป็นลูกศิษย์ผมนะครับนะผมสอนมาตั้งแต่อนุบาล อ่าลูกศิษย์นี่จะเป็นแฝดครับที่แฝดคนหนึ่งเอิร์ธอาร์ต มาทั้งสองครับ ผมสอนพิณสอนแช่น ให้ตอนยุคประถมนะครับโดยเขาสามารถเป็นอาจารย์นักดนตรีได้แล้วนะครับเก่งนะครับอันนี้เป็นลูกศิษย์ที่เห็นแล้วก็ภูมิใจ ครับเอิร์ธอาร์ตครับขอพี่น้องบ้านหนองกุงสนุกสนานครับ การรับฟังลำมื้อนี้นะครับขอทุกท่านมีความสุขครับขอเปิดงาน เรื่องบ้านเนาะเรื่องดอนปู่ตาของบ้านหนองกุงหมู่หนึ่งก็หมู่สามอันนี้ขอทุกท่านชมสนุกสนานเต็มที่นะครับขอบคุณครับขอเปิดงานครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านนายกนะครับ ขอจะตอนนี้เดี๋ยวพี่น้องคือตัวแทนท่านสสวนิวัฒน์สมบูรณ์เป็นฝากมา ให้ค่าเครื่องดื่มหมู่หนึ่งกับหมู่สามหมู่ละห้าร้อยบาท ให้ไปซื้อสู้กันกิน วันนี้พอสัมผัสเรารับมาเราสิมอบให้ผู้ใหญ่สมัครแล้วแต่เราสิไปซื้อลูกบ้านเรากินเออหมู่ที่สามเราก็สิมอบให้เราแล้วแต่เราสิไปสู่สู้คนกินเอาสวดซัวนะครับ ครับ เอาอันนี้ คือผมมอบให้เจ้าหมู่สามบริหารโลดคือสู้พี่สู้น้องเขากินว่าเกี่ยวกับข้าวหมอลำข้าวหมอลำนะครับเป็นกระซอยเป็นส่วนหนึ่งอีกนะครับ เอาขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนนะครับเด้อนะครับหมอลองหมอลำหมอลำมือนี้ว่ามันจ้างนี่ครับผมหามามาซอยนะครับคันจ้างบ่ได้ดอกว่ามีเงินไปจ้างเพิ่นบ่พอดอกเงินน่ะนะ นะครับถือว่ามือนี้ขอลูกขอเต้ามาซอยนักดนตรีกับลูกหมอลำก็ถือว่าเป็นลูกเป็นเต้าเคยร่วมงานกันทุกสายงานไปมานับกันที่เท่าไหร่เอาขอบคุณโอ้ยไอพี่ไป คุณพี่สมัยบ้านเสียวเฮาสุดยอด เออเรามาซอยอีกสองร้อยคนนี้ซอยบุญเฮา เราว่าตะโควิดมานี่บ่ได้ยาวจะเสียให้ยาวคักๆมานี่ให้เบาหวานขึ้นไปเลยเพิ่นว่า <laughs> เอาม่วนเต็มที่เอาฉะนั้นแล้วให้ท่านนายกร้องพี่น้องฟังจักเพลงหนึ่งเอาขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับท่านนายกมอบความสุขให้พี่ให้น้องเฮา ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสุดยอดนะครับนายกเสียงดี
หลานนั่งพ่อลูกมะ
<laughs> ไปรับน้ำผมว่าท่านนายกยังไม่งาน <laughs> นะครับมวลซืนเต็มที่พี่น้องเฮานะครับเมื่อวานนี้ผมไปขออนุญาตนายอำเภอท่านนายอำเภอบอกว่าจัดได้มาเทียบว่ามีเรื่องมีเล่าฉะนั้นแล้วเมื่อนี้คิดว่าบ้านเฮาบ่มีในจุดนั้นมีแตะมวนอย่างเดียวนะครับฉะนั้นแล้วให้พี่น้องเฮามวนกันอย่างเต็มที่ถึงเวลาเฮาก็เลิกตามเวลานะครับอันนี้พี่โยมว่าพักผ่อน นั่งฟังล่ำจะข้าวยังกลับกันได้ดอกนายกจะเฝ้าอะไรนะครับว่างานคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนรางวัลนำใจ เอา อันนี้เอาประกาศให้พี่น้องได้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเฮาท่านจำหลัดปัตตนังนะครับเพิ่นซอยค่าใส่ใจในงานเฮาว่างานเพิ่นถึงมาเพิ่นก็ได้มอบเพิ่นเลยให้ท่านสอบตประสงค์ประชากูลมามอบว่างหันนะครับจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทเอาพี่น้องสวดสวดให้กับท่านนายกเฮาเลยครับขอบคุณหลายๆครับ เจ้าคุณปู่รักสมรักษาให้นายกเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงในพัฒนาบ้านเฮาไปโดนๆสมัยนี้สมัยหน้าไปเรื่อยๆพุ่นละให้ได้เฮาจะเลื่อนจะเลื่อนให้ได้นายกถือใจแล้วนะพี่น้องเนาะจึงได้ก็ดูแลซอยกันเฮาขอบพระคุณเป็นอย่างสูง